สมมุติว่ามามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอาน้ำเอาในนี่แหละมาให้เอื้อยเพิ่นก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็
โดย
ทาสีเฮือนอยู่เนาะเบิ่งก็ช่วงสิเมื่อยเพราะว่าบรรยากาศก็ร้อนร้อนเนาะทุกคนเลย
ตาที่ยกเสาเหือน ตาที่ยกเสาเหือนไหม
โดย สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้าน สายบุญเนาะ โดยมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาหาทางเอื้อยเกษาเพิ่นเนาะก็คือทางเฮาก็จะกลับแหละทุกคนเลยแต่พอดีเฮาก็เลยแวะมาเยี่ยมยามเพื่อนงามเพิ่นก่อนเนาะ คือทางเฮามามื้อนั้นก็เฮือนเพิ่นก็ กำลังอ่า ปูพื้นเนาะปูตากะโลหั้นแหละ คือทางสมุกตะวันก็มากับบ่าวถาวรเนาะเฮาก็
สบายด
โดยสำบายดีเนาะเฮาก็สิซื้อน้ำมาให้เอื้อยเพิ่นแหละโซพี่ซะน้องแน่
ี
<laughs> โดยเนาะคือบรรยากาศก็ร้อนๆตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดอีหยังอยู่เด้อันนี้เนาะ อ้า มีหยังอันนี้คือสีงามแท้อันนี้ อื
สีงามแท้เลยนี่
มสำบายดีเอ้ยสำบายดีสำบายดี
โอ้ยสบายดี
ป้าอีหยังนี่นั่นเฮ็ดอีหยังอันนี้
สบายดี
ลงมือเองเลยบ่
โดย
ป้าจะคือเฮ็ดโหดแท้เอ้ย
อ๋อเฮ็ดเองก็เป็นอันนี้
ป้าสีเรือบ่
โดย
สีสีหยังไงนี่ห้องสีหยังนี่
สีชมพู
สีชมพูฮะ
สีชมพูคันคือว่าเออน่ะก็สีบานเย็นเนาะเอ้ยเนาะ
มาทวอนก็มักได้มักสีชมพู
โดย
อื
นี่งาม
ม ยังเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้อันนี้
โดย
เนาะ
ใช้อายเพิ่นไปใช้ซะนี่เอ้ย
ว่าไปส่งรถให้กระเจ้า
อืมเฮ็ดคักแล้วคักแล้วเนาะอยู่ผู้เดียวบ่
โดย โดยที่มันเหลือแล้วก็ท่า
อืมกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่น่ะ
กินแล้ว
เออโดยเนาะ
โดย
อ่าสมมุติว่ามามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอาน้ำเอาในนี่แหละมาให้เอื้อยเพิ่นก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็
โดย
ทาสีเฮือนอยู่เนาะเบิ่งก็ช่วงสิเมื่อยเพราะว่าบรรยากาศก็ร้อนร้อนเนาะทุกคนเลย
ตาที่ยกเสาเหือน ตาที่ยกเสาเหือนไหม
โดยทางสมมุติว่าก็ขออนุญาตถอดผ้าปิดตาก่อนเนาะ คือเดินทางมาก็ร้อนแฮงทุกคนเลยโอ้ยบ่อยากสิเว้าเลยเนาะสงสัยร้อนปีใหม่อะเนาะ
โดย
โดยเอาเอ้ยอะ
โดย
น้องเอาอันนั้นไม่แหละมาผ่าเอ้ยเป็นห่วงเอ้ยหั่นแหละเนาะ
โอ้ยขอบใจหลาย
โดยขอบใจโดยเนาะเบิ่งสามมุกตะวันสิลอง
โดย
ลองเบิ่งเนาะ ใช่นี่
มันหมดแล้ว
มันอยากเบิดแหละนี่
มันหมดแล้ว
จะอะไรได้น่ะ
ในนี้ตัวอย่างตัวเล็กตัวน้อย
มันอยากเบิดแล้วนี่เนาะนี่
โดย
โอ้ย
มันบ่แข็งเพิ่นบ่เอ่ย
บ่บ่แขนบ่ได้ดอก
อืม
อืม
โดยเนาะเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวทางสามมุกตะวันก็สิลองลงมือเองเนาะเบิ่งเนาะ
อืม
อ่าตัวใช่นี่เอ้ยมันยังอันนี่เป็น ถ้าบ่ถึงสีบ่บ่ถึงด้านหน่อยเนาะอ่า
โดย
ตัว ลงมือซอยเอ้ยเกษาทุกคนเลยเนาะลองเบิ่งเห็นมาเพิ่นก็อ๋อ
โดย
บุกเบิกผู้เดียวเพิ่นทุกคนเลยอ้าอีหยังอันนี้เนาะว่ะ อ้าสีเดือนเลยเนาะ
โดย
ก็เลยเอามาทาเสาเพื่อนเพิ่นว่า
ถ้าเช้าก็เสีย
อืมมัน ทาไปสิก็ได้อยู่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เออเนาะ อ้าทุกคนเลย ทางอ้ายเพิ่นก็บ่อยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
โดยเพิ่นไปส่งรถให้กับเจ้า
อ้าย อืมอ้ายเพิ่นไปส่งรถ
อ้ายบ่อยู่เพิ่นลงมือเองเลยเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ปกตินี่คันอ้ายเพิ่นอยู่นี่เอ้ยเพิ่นจะบ่ได้ลงมือได้เนาะเป็นอ้ายเพิ่นได้นี่
โดย
อ้าสีบานแววเลยทุกคนเลยสิ
อ๋อ สีชมพูงามอีดีเอ้ยเอ้ย
ต้องต้อง
อองตองเอ้ยแกมน้องนะอองตองเนาะ
มันตอง
อ้าเธอ โอเคเนาะได้แล้วข้างหนึงยังอีกข้างหนึงบาทนี้เริ่มเลยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่ตุ้ยให้อีกว่านี่
อ่ะอ่ะ
อืม
เป็นห่วง แล้วยังกินเที่ยงมื้อนี้นะ
ตำมะฮุง
ตำบักหุ่งอ้าเป็นแต่แซ่บเนาะ
เลย เลย นี่มามึงนี้อีก
ได้เบิ่งนั่นบ่
อืม มาข่าวนี้อ่ะ
อืม ลงมือเองเลยทุกคนเลยเนาะ
โดย
อืม
อ้า เป็นคักอีหลีเนาะบัด
มันก็วันแววละบาดนี่
มานี่แบบทั้งเฮือนเอ้ยเพิ่นแจ่มกูหมู่เลยทุกคนเลยเนาะ
เนาะ
แบบว่า ที่หนึ่งเลยนะเนาะ
อืม
สีชมพูสีบานเย็นเนาะทุกคนเลย
เลย บอกว่าก่อนวันนี้เห็นเห็นในบ้านเห็นเห็นทางเข้าบ้านเจ้างาม
อืม
โอ้ก็เลยเอาสีนี้บ่
โดย
เอองามเลยสีนี้เนาะ
โดย
เออ เฮ็ดคักอีหลีทุกคนเลย
อ๋อ
แบบว่า
งาม
ทางในเด้อเอ้ยทางในสีหยังน่ะ
ที่ที่ป่าอ่อนที่ป่าเที่ยวนอน
เอ อสีผ้าอ่อนติ
พาเขาไปเบิ่งได้บ่เลยนี่
ได้เลย
ขออนุญาตนะเอ้ยเด้อ
เลย
มันก่อนนะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวสมมุติว่ามันสิเข้าเบิ่งก่อนเนาะ ขออนุญาตถอดเกิบเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮ็ดงานเพิ่นก็ได้เนาะ
อื
อ
มื
ม
หลังกะสีมันเดือบ่เอ้ยคืออิหยังนี่
โดยเรื่องแค่หนึ่ง
โอ
เดือแผ่นหนึ่ง
้สังกะสีเรือทุกคนเลย
เออห้องน้ำติดเลยเนาะ
ว้า บ่าวถาวร สมมุติว่าให้อยากได้แบบนี้แล้วติดอยู่เฮือนนะ เท่าไหร่เด้เนาะคือสิแพงแท้เนาะทุกคนเลยโห พื้นสายพื้นสายไผก็คักกันดีเนาะ
นี่มา รีวิวโอ้ห้องน้ำคักแท้เอ่ยนี่เนาะ
อ่าฮะ
โดย
ห้องนอน
งามเยี่ยม
นี่น่าจะเป็นห้องนอนเพิ่นทุกคนเลย
โอ้คัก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 แล้วนี่
งามแบบเข้ากันเลยทุกคนเลยแบบคือเพิ่นแล้วที่หลังกะลังกว่าหมู่เนาะทุกคนเนาะ แล้วที่หลังปังกว่าหมู่เนาะอ้าตากะโล
โอเคหน้าตาก็โล่งนะ
เข้ากันเลย อืมอันนี้จะเป็นห้องน้ำเพิ่นทุกคนผู้ขนาดโถส้วมก็ยังเป็นสีเขียวทุกคนเลยจักซำใดเนาะโพดโพ หมกโม่หมกแตง
โอ้แต่
เอื้อยเกษา แบบเอาแบบเขียวอัตโนมัติเลยนะ <laughs> สีเขียวไปเลยทุกคนเลยว่าต่อสมมาเพิ่นเลือกเองเนาะออกมานี่ก็จะเป็นหน้าบ้านเนาะ
ถ้าได้สีเหรอถ้าเข้าไปเข้ามา
ป้า
เขาทาหนามันก็งามสี
โดย
เขาทาบางมันก็
อืมทุกคนเลย
มันก็
คักดีเนาะเข้ามาทางในกับเพิ่นได้ทุกคนเลยกว้างเติบได้เนาะอ
โดยื
ม
ใช่
คักดีนี่เนาะยังดีแต่ว่าอันตากะโลของน้ำบ่เป็นสีเขียวเนาะยังเป็นแต่ใบไม้คำบ่ค่าเกลือนี่ป้ายันเขียวคือกันแต่ทุกคนเลยเนาะ
ได้แล้วกันเห็นสีมันงามเห็นสีมันเหลือเลยก็จะผ้า
อืมทาใส่มันจะเข้ากันเลย
โดย
งามได้แบบนี้เนาะอ้าตะคักอีหลีนี่โหทุกคนเลย
หมดเองสีเรื่องนะสีเรื่องมันเข้าระแบบ
หลังบ้านเพิ่นกันเนาะ คักอีหลีอ้าโธ่
เฮาเฮาอันนี้ผสมเอ้ยนี่มันมีน้ำยาผสมบ่
เอา เอาหนังมันนั่นนั่นมันย่อม
ผสมเองเลยบ่หรือว่าเรือเรือเพิ่นผสมบ่นี่นะ
โดย เนื้อเผือกผสมมาเลย
โอ้เรือเพิ่นผสมผักชีจะเบิดแล้วทุกคนเลยแล้วก็เพิ่นก็ทาใกล้จะแล้วเนาะก็คือเพิ่นลำลำเสาอีกเนาะอ้าตะ
โดย โดย ถ้าไปได้เป็นคน
เจ้าฮู้บ่ว่าอันนั้นน่ะน้องไปหาเอื้อยอยู่เตาถ่านผู้ใดมื้อนี้น่ะ
โอ้บ่ได้อยู่แรง
มากินนี่น่ะ บ่ได้ไปบ่
มาสวนมันเล็กๆหน่อยๆนะ
อืมเพิ่นก็ยังคาทาสีเฮือนเพิ่นอยู่ทุกคนเลยเนาะก็ยังบ่ทันได้เอาไปเผาถ่าน
มีแต่หอนมือหอนยามแล้วหอน
เออ
เดือนหกออกใหม่สามขำก็แม่นแล้วแล้วปีใหม่นี่ก็ทื่นคนแล้วนี่
อื
ขึ้นแล้วนี่
ม
เออขึ้นเลยบ่
โดย
อ้าอย่าลืมสามมุกตะวันเด้อ
บ่ลืมดอกอันลืมบ่ลืมครูคนนั่นแหละ
ฮะ <laughs> สิมาอันขึ้นเฮือนใหม่เอื้อยเกษาเนาะ
โดย
อืม
มื้อมื้อใดเอ้ยมื้อเดือนหกวันที่สามบ่
โดย
โอ้เดือนหกวันที่สามเนาะ
ออกไปสามคำ
ออกใหม่สามค่ำ
โดย
เออเดือนหกออกใหม่สามค่ำ
โดย
บ่แม่นวันที่สามเนาะ
โดย
โอ้เดือนหกออกใหม่สามค่ำทุกคนเลยเนาะยังต้นยังนี่นะ
นักกว่าฉีดว่ามันฉีดฉีดห่มมันคือว่า
บ่แม่นบ่ต้นติ้วนี่นะ
เนาะ
บ่แม่นบ่
เนาะ
อ้าคือเห็นงามแท้เนาะ
เดี๋ยวว่าจักต้นยังมันอยู่ตามป่าที่เขาตะกี้
ผู้ มีฮอดต้นยานาง อืมคักอีหลีทุกคนเลยบัดนี้เนาะมื้อนี้หน้าบ้านเพิ่นก็เฮ็ดอึ้งตึงเด้อเนาะบัดนี้เนาะกว้างคักอีหลีอ้าโธ่คักแล้วคักแล้วบัดนี้เนาะกำพอกกำแพงก็โอ้เรียบร้อยเบิดเลยคักเอ้ยๆป้า
ครับบ่ ตรงตรงเนี่ยบัดเนาะเช้าก็ตรงตรงมาเนี่ย
อืม เบิ่งแหน่ทุกคนเอ้ยเฮือนเพิ่นน่ะสมมาแล้วที่หลังปังกว่าหมู่สีน่ะแบบเจิดจรัสเด้อเนาะแบบ
โดย
โอ้เทียบบ่ได้เลยนะงามตากระหลอกกะโหลกก็เข้ากันคักแน่กับข้างเฮือนสีเฮือนเนาะทางในก็พู้ในก็สีเขียวพื้นก็สีเขียวว้าโธ่ เฮ็ดคักอีหลีนี่เนาะอยู่สองเฒ่าบัดนี้ก็สิเป็นหลานเนาะเอื้อยเนาะมาอยู่นำบัดนี้เนาะแล้วก็
จักยังบัว
ยังบ่ว่าบ่
โดย
เออเป็นจั่งใดคือว่ายังบ่ว่า
ว่าม่วนแต่ปากซื่อแหละเอ้ยเอ้ย
เอ้าคือจะว่าบ่
ไปอยู่ช่องเท้ายังบ่แห้งนะ
เออ
อยู่ลำพังมากยังบ่แห้งเลย
อืม
ได้แหละ
เอื้อยอันแบบว่าแนวใดคือจั่งว่าบ่มีลูกเอื้อยเลยเอาบ่ได้บ่หรือจั่งใด
แบบว่าเป็นแบบว่ามันกระแดงกินแบบว่าบ่ได้กินยาได้หรอกกระแดงมันเป็นน้ำผู้ชายจ้ะ
เอ้า <laughs> อย่าไปโทษหาอันอ้ายสมบัติเพิ่นเอ้ยอ้ายเพิ่นสมบัติอ้ายเพิ่นได้ยินอีกเอาอีกนะเนาะ
อืม
เอ้ยสิว่าข้อยผู้เดียวบ่ได้เด้อว่าแหละ
อืม โอ้ไปหาที่เตาถ่านบ่
แม่นเนาะหาแว่ลงไปหาเอื้อยอยู่เตาถ่านน่ะ
โอ้ บ่ได้อยู่เดี๋ยวว่ามา
อืม
มาทำไมอยู่เที่ยวนี่นั่นแหละ
โดย
มันเด็กน้ำหน่อยแล้วก็ มื้ออื่นก็พู้นแหละแปดเก้าโมงพู้นแหละออกมา
โดย โอ้
ออกมาหดสวนแล้วก็นั่นนะ
โดย เอ้ายันว่าเอื้อยเฮ็ดเวียกเมื่อยโลดเอ้าแวะซื้อน้ำให้เพิ่นก่อนเด้อว่ะเดี๋ยว
โอ้ออกมาทำไมเฮือนนี่
อืมยันว่าเพิ่นเฮ็ดเถาะเฮ็ดทานเพิ่นเมื่อยว่ะ
เฮียตัวนี้แหละบัดยาบัดแห่พามอยู่เนาะว่าไปเตะกระดุดก็บ่ไปได้
<laughs> แม่นหั้นแหละ
แม่น
อาเนาะอันนี้มันเหลือบ่นี่เอื้อยหรือจั่งใดนี่น่ะ
โดยมันเหลือนี่แหละ
เออ
เหลือมันว่า มันมีงบก็เพราะอยากเอาอันนั่นนั่นแหละเนาะมาเทเลยเนาะ
เอาหยังเอื้อยเทพื้นฮะ
มาก็มีงบก็เพราะอยากมาเทมันมีงบ
เออเทพื้นฮะ
โดย
พื้นดินนำมื้อนี้ฮะ
โดย
ใส่น้ำก้อนเอื้อยคือบ่หากระติกใส่บ่มีกระติกบ่
มีอยู่ในน้ำเต็ม
เออใส่กระติกไว้เนาะย้านว่ามันอันนั้นมันละลาย
โดย โดย
อากาศมันก็แฮ่งร้อนอยู่
โดย
อืมทุกคนเลย ลงมือเองเลยเนาะเอื้อยเกษา
โดย
แบบไม่ต้องไม่ต้องรอช่างว่านะ <laughs> แล้วก็บ่ต้องรอผู้บ้านใจกล้าอีกเนาะ
โดย
ลงมือเองเลยเพิ่นว่า
ลงมือเอง
แค่นี้จิ๊บๆเพิ่นน่ะเนาะ <laughs> อืม
น่ะนี่ เตี้ยงมานี่
เคยทาอยู่บ่นี่น่ะ ฮะ
บ่นะก็เริ่มแรงๆนะ
โอ้เป็นเรือนตัวเองอะเนาะเริ่มเริ่มครั้งแรกก็เป็นเรือนตัวเองเลย
<laughs> โดย โดย
โอ้ทุกคนเลยผัว เฮ็ดจัดสเปคเต็มที่
โดย
เต็มคาราเบล <laughs> เออ
ผู้เต็มเสือน้ำก็มี เสือเหลืองๆไกลๆเป็นสีชมพูนะ
โอ้ อืมอย่าเบิดแล้วเนาะอันนี้ได้สะเอื้อยยังอยู่บ่ซะ
ยังอยู่
อันนี้สีเพิ่นผสมแล้วบ่ซะนี่น่ะ
แม่น
อืมสีเหลือได้ใส่เนาะ
เนี่ย
โดยโอ้เนาะเหลือหลายเติบเนาะทุกคนเลย อาฮะ อืมฮึ กิ่งไปกิ่งมาอยู่หั่นล่ะทุกคนเลย
ยังบ่คักกะติเฮ้ย
<laughs>
แม่
คือจังว่าหมู่บ้านไสบุญคือเงียบแท้บ่นี่ฮึคือสะม้อยอยู่เนาะ
ถ้าจะมา จะไปทางใดผู้บ้านผู้ผู้บ้านก็ได้
อืม คือสะม้อยสะมีอยู่แท้นี่ว่ะ
ผู้บ้านท่งก็จะไปทางใด
<laughs> คือประตูเปิดอยู่ซั่น
ฮักอยู่อยู่แต่เด็กๆหรอวะ
โอ้มีแต่เด็กน้อยบ่
โอ้ย
โอ้ อืม สู้ๆเด้อเนาะสาวมุกดาวันก็ เป็นกำลังใจให้เพิ่น <laughs> ให้เพิ่นสู้ๆ <laughs> เอ้ยเกษว่าเอ้ยเกษาว่าจิ๊บๆเพิ่นว่าส่ำนี้เนาะเออเพิ่นน่ะ เพิ่นจัดแบบสเปกเองเลยเพิ่นน่ะ
โดยอืม
เบิดเบิดท่านี่ได้กับท่าใส่นี่อัน นี่เอ้ย
ถ้าใส่มือถ้าลำไปลำมา
โอ้ท่าเบิดสีพุ่นนะ
โดย
อืมเบิดสีกับเบิดสีทางนี้ได้นี่เนาะ
ทางนั้นก็แล้วละทาง
โอ้คือทางพุ่นได้สาดำแล้ววังพุ่นน่ะ
เนี่ย
ยังอยู่ที่หากระดำสองเสานี้
โดย
โอ้
อันนี้ก็แม่นมาซีมเนาะ
อืมโอ้จุ่มลงนี่เลยบ่ อ่าคือสิคักแท้บาดนี่
ยองมัน
<laughs> อ่าระวังสีถือได้ อืม ตุ้ยเพิ่นว่า จักเทื่อถ้าลำนี่เอ้ย เบิ่งนี่สองสามรอบเลยได้นี่เนาะดำนี่เนาะ
โดย
อืม เพื่อนได้สะเอื้อยเพิ่นทาแล้วหรือบ่นี่น่ะ
โดยใช่แล้ว
อืมทาแล้วบ่ได้เนาะ
โดย
โอ้ทุกคนเลย สีคักขนาด สีชมพู หวานตาหวานใจ ช่วงนี้กับความรักเพิ่นกำกำลังมาแฮงเนาะใส่สีชมพู
จะถูไว้มันหักให้ให้ให้
<laughs> โอ้ว่าบ่แน่เด้อเอื้อยเทื่อโดดขึ้นบ้านใหม่แล้วเนาะแบบว่านั่นโดดโอ้เฮงนะ
ยิ่งเหมาะ
อืม คันว่าฝันดีบอกน้องหน่อยเด้อ
นี่ แม่
<laughs>
เงินหกปูนลงไม้สามคำ
โดย
อีกรุ่นหนึ่งก็หมดแล้วเนาะเดือนเนาะ
แม่นล่ะ
ลงไม้คำหนึ่งเลยแม่นว่าห้ามห้ายามเนี่ย
แม่นหั้นแหละ อืมออกใหม่สามคำติ
แม่น
ปีใหม่ไปดินใช่เลยปีใหม่นี่หึ
มันบ่ได้ว่า
ยังบ่ได้ว่าเออปีกายนี่ได้ไปอยู่บ่ปีกายนี่
พี่ไก่ก็บ่ได้ไปพี่ไก่
เออ
แบบว่าใครออกตุ่มอะนะบ่ได้ไปเลย
โอ้
อีกอย่างหนึ่งก็บ่มีเงินไง
อืมคันมีเงินนี่ก็เป็นตาอยากไปเนาะเอ้ย
แม่นอันนี้ก็
ไปดินเนาะ
ที่เผาถ่านพอได้มันทันเป็นเดือนใหม่
โอ้เผาถ่านตืมใส่
แม่น
โอ้ โดยเนาะ
จอยกันเด้อแม่พี่น้องเลย
<laughs> เออเอื้อยเกษาเพิ่นน่ะซอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเนาะซอยกันเพิ่นว่าเนาะเล็กๆน้อยๆ
บ่ได้จุบซีนสองจำโลกเอาดอก
<laughs> พอได้จุบซีนสองสามโลว่าติ
อืม
โอ้คันได้ซอยก็อยากให้ซอยหลายกว่าหั้นแหละเนาะ
โอ้
เพื่อหมู่เพื่อพวกมากินเนาะหลายคู่หลายคนหั้นแหละเนาะมาร่วมงาน
โด โด
ยินดีต้อนรับขึ้นเรือนใหม่
โด
อืมอ่ะคือตอนแลงคือจั่งบ้านยังบ่ทันขึ้นเอื้อยไปนอนไสซะ
นั่นจะเต้าถ่าน
โอ้นอนตอนทานแล้วก็เข้ามาพี่บ่
โดย
โอ้โดยโดย อืม อืม ขยันจริงๆเลยเนาะ <laughs> คือตอนแรกจักโมงเสียเอื้อยออกไปพุ่นน่ะเท่าอ้ายเพิ่นมาพุ่นบ่
แล้วเปิดไพ่อยู่นี่ก่อนเพิ่งออกไป
เออเปิดไฟอยู่นี่ก่อนเนาะเอาไฟเข้าเบิดเรียบร้อยแล้วบ่
ข่าวมื้อนี้แหละ
อ้าเข้ามื้อนี้เลยบ่
โดย
อืมฮึ แพงบ่เอื้อยนี่น่ะเท่าใดนี่น่ะ
ค่ามือปัญหาแสน
โอ้ ค่ามือห้าแสนกีบ
โดย
อืมฮึ คักอีหลีเนาะบัดนี้ป๊า
โดย
คันว่าหาเงินเฮ็ดเองนี่ป๊าสองสามแสนพู้นเดะเนาะบ่ต่ำเดะสองสามแสนนี่
โดย
อ้าเนาะเอื้อยเนาะ
จะตุบุญคุณเพิ่น จะตุอืมจะตุว่าจะตุบุญคุณเพิ่นหวะ
อืม เพิ่นก็ช่วยเต็มที่เนาะทางเอื้อยเพิ่นก็ได้
โดย บ่จักไผ่บ่จักน้ำเพิ่นซอย
อืม เคยเคยเห็นหน้าตาเพิ่นอยู่บ่เอื้อย
บ่บ่เคยเห็นนะ
บ่เคยเห็น
โดย
เออโดยเนาะ
จักหน้าตาคนมันเป็นอะไรวะเพิ่นผู้สิดินให้เนี่ยเพิ่นบ่มายามบ่เนาะ
<laughs>
เจ้าหน้ากิมินโฮตีนเพิ่นนี่จักบาทนี่
อืมอันผู้ช่วยเหลือเฮ็ดเรือนนี่บ่เอื้อย
โดย
โอ้โดยเนาะทางเอื้อยเกษาเพิ่นก็เป็นไปได้ก็อยากให้ทางผู้มีเมตตากับเพิ่นให้เนาะที่ช่วยเหลือเพิ่นนะเนาะเอื้อยเนาะที่เฮ็ดสร้างเรือนสร้างซานให้เพิ่นให้มายามเพิ่นน่ะ
โดย ให้เพิ่นมายามแหน่ โดย
มีโอกาสเพิ่นก็อยากเอาน้ำขี้หมิ้นรดตีนอิหยังส่งให้เพิ่นเนาะเอื้อยเนาะ
โดย โดย
เออตอบบุญแทนคุณเพิ่นเนาะเอื้อยเนาะ
บ่มีหยังก็สิตอบแทนบุญคุณเพิ่น
อืมเนาะ โดย โอ้เนาะทุกคนเลย ก็โอเคเนาะซั้นเอื้อยเอ้ยน้องก็ขอตัวก่อนเด้อ
โดย
โดยเนาะก็ให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นซะทุกคนเลยเนาะ
โดย
เดี๋ยวจะหน่อยบัดค่ำมาเดี๋ยวเพิ่นก็สิเดี๋ยวสิทาสีบ่แล้วเนาะคือทางสมุกดาวันก็สิขอตัวลากลับก่อนเนาะบัดนี้ก็คือมันก็ค่ำแล้วทุกคนเลยสมุกดาวันก็จะเมื่อบ้าน
อืม
เนาะท้ายนี้สมุกดาวัน
เมื่อมันโคกคุณบ่
โดยแม่นเด้อเอ้ยเมื่อมันโคกเพื่อสมุกดาวันเมื่อฮอดก็โอ้อย่าค่ำเลย
โ
โดยคือทางสมุกดาวันก็จะเมื่อแล้วแต่ที่แท้ก็เลยแวะมาหาเอื้อยก่อนว่าคิดฮอดเอื้อยเกษาว่ะ
อืม เอาขอบใจขอบใจ
<laughs> โดยอ่าทางนี้สมุกดาวันก็
แม่นซีนก็พอแล้วเนาะ
โดยขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเอื้อยเด้อโดยสบายดีเนาะ
โอ้สบายดี โอ้ย
โดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องคือทางสมุกตะวันกะสิขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเนาะคือทางเอื้อยเกษาเพิ่นคือตอนนี้เพิ่นก็อยากได้อันนา <laughs> เจ้าภาพเนาะแบบว่าอันซอยเพิ่นเล็กๆน้อยๆให้เนาะมื้อขึ้นเฮือนเพิ่นว่าพอได้ อืมซื้อสินซื้อขายให้หมู่มาตุ้มมาโฮมให้เนาะยินดีต้อนรับขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นน่ะคือเพิ่นก็สิไปเผาถ่านตืมเนาะทุกคนพอได้เงินมาแบบ ซื้อเครื่องของแบบขึ้นบ้านใหม่หั้นแหละ ก็คือทางตอนนี้เพิ่นก็โอ้ยเมาอยู่ทุกคนเลยเนาะยันมือขึ้นเฮือนยันมันบ่งามเนาะ ก็ป้าเพิ่นก็เต็มที่เนาะกับเพิ่นงามเพิ่นทุกคนเลย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ท้ายนี้สมุกตะวันก็สิขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะคนใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมกะสมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณ ที่เป็นกำลังใจให้สมุกตะวันตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันเนาะ โดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีปีใหม่เนาะโดยเนาะ